บทที่หนึ่ง การสร้างเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพ รู้หรือไม่ว่าการมีความรู้ด้านสุขภาพอาจจะยังไม่เท่ากับการมีความรอบรู้ด้านสุขภาพ เพราะความรอบรู้ด้านสุขภาพคือความรู้แรงจูงใจและความสามารถของเราในการเข้าถึงเข้าใจประเมินและประยุกต์ข้อมูลข่าวสารทางสุขภาพที่มีอยู่มากมาย แล้วสามารถนำข้อมูลนั้นมาพิจารณาและใช้ตัดสินใจในการดูแลสุขภาพในชีวิตประจำวัน รวมถึงการรู้จักป้องกันโรคเพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีไปตลอดทุกช่วงอายุ และการจะสร้างเสริมให้ผู้อื่นมีความรอบรู้ด้านสุขภาพได้นั้น เราจะต้องรู้ก่อนว่าความรอบรู้นั้นคืออะไร ทำไมต้องรู้ และใช้อย่างไร What Why How What การสร้างเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพคือ ทักษะต่างๆ ทางการรับรู้ทางสังคม ซึ่งเป็นตัวกำหนดแรงจูงใจและความสามารถของบุคคล ในการที่จะเข้าถึง เข้าใจ และใช้ข้อมูลในวิธีการต่างๆ เพื่อส่งเสริมและรักษาสุขภาพของตนเองให้ดีอยู่เสมอ นี่คือคำนิยามความรอบรู้ด้านสุขภาพ ที่องค์การอนามัยโลกได้ให้ความหมายเอาไว้ ไฮไลท์สำคัญอยู่ตรงคำว่ารักษาสุขภาพของตนเองให้ดีอยู่เสมอ นั่นหมายความว่าคนคนนั้นจะต้องมีทักษะในการดูแลสุขภาพของตัวเองอยู่เสมอค่ะ ไม่ใช่แค่มีความรู้เรื่องโรคเพียงอย่างเดียวแล้วจบไป ซึ่งตรงจุดนี้เองทำให้ความรอบรู้ด้านสุขภาพแตกต่างจากความรู้ด้านสุขภาพนั่นเองค่ะ สรุปหลักการสั้นๆคือผู้เรียนจะต้องเข้าใจการพัฒนาความสามารถและทักษะที่จำเป็นต่อพฤติกรรมสุขภาพเป้าหมายและสามารถนำไปใช้ดูแลสุขภาพได้อย่างเหมาะสม โดยจะต้องใช้ ห้า ทักษะดังนี้ค่ะ เข้าถึง เข้าใจ ไต่ถาม ตัดสินใจ และนำไปใช้ และที่สำคัญคือ ก่อนเราจะสร้างเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพนั้น เราต้องรู้พฤติกรรมสุขภาพเป้าหมายก่อน แล้วจึงค่อยเลือกกลวิธีที่เหมาะสมไปใช้ ซึ่งเราจะพูดถึงการเลือกใช้กลวิธีในบทที่สองค่ะ Why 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 ทำไมต้องสร้างเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพ คำตอบคือ เพื่อส่งเสริมและรักษาสุขภาพของตนเองให้ดีอยู่เสมอ แล้วเราจะทำอย่างไรล่ะ ให้คนคนหนึ่งคงความอยู่เสมอ และดูแลสุขภาพของตัวเองได้ โดยไม่จำเป็นต้องรอพึ่งพาใคร ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีสุขภาพดีตั้งแต่เกิดจนแก่ ระหว่างทางอาจมีตัวที่คอยขัดขวาง หรือพาเราออกนอกลู่นอกทางได้ แต่สิ่งที่จะนำทางเป็น จี พี เอส ให้ชีวิตของเราได้ก็คือ ข้อมูลค่ะ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการกำหนดทิศทางการดูแลสุขภาพของตนเองได้ สมัยก่อนเราจะได้รับข้อมูลผ่านบุคคลสู่บุคคล แต่ปัจจุบันมีข้อมูลหลั่งไหลเข้ามาหาเราอย่างมากมายหลากหลายช่องทาง และตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Google Twitter ไลน์ ซึ่งมีทั้งจริง เท็จ ปะปนกันไป แล้วใครที่จะตัดสินใจเลือกข้อมูลเหล่านั้น เพื่อมาใช้ดูแลสุขภาพของตัวเองได้ <laughs> ก็ตัวเราเนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลว่าทำไมการมีความรอบรู้ด้านสุขภาพจึงมีความสำคัญ สำหรับข้อมูลสุขภาพนั้นสามารถแยกออกเป็นสองแบบดังนี้ค่ะ หนึ่ง ข้อมูลที่ชี้นำประชาชนให้มีสุขภาพดี สอง ข้อมูลที่ชี้นำไปตามความต้องการของตัวเอง ก่อนอื่นเราจะต้องตีโจทย์ให้ได้ว่าชุดข้อมูลนั้นเหมาะกับใครและเราต้องการสื่อสารกับใคร โดยเรานะคะสามารถแบ่งชุดข้อมูลได้สองกลุ่มดังนี้ หนึ่ง สำหรับกลุ่มบุคลากรสาธารณสุข คือชุดข้อมูลสุขภาพที่เผยแพร่ในกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข ตัวอย่างประเภทสื่อ เช่น นโยบาย ยุทธศาสตร์ มาตรการ แนวทาง องค์ความรู้สำหรับการปฏิบัติงานเป็นต้น รูปแบบก็จะเป็นทางการค่ะ สอง กลุ่มประชาชนทั่วไป คือชุดข้อมูลที่เผยแพร่โดยหน่วยงานภาครัฐ หรือองค์กรด้านสุขภาพอื่นๆ เป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ หรือให้ความรู้กับประชาชนผ่านช่องทางและสื่อต่างๆ ประเภทสื่อ เช่น ข้อมูลการปฏิบัติตัว ข้อแนะนำ ฉลากยา บัตรนัด คู่มือการรับวัคซีนเป็นต้น รูปแบบก็จะไม่เป็นทางการ น่าสนใจ อ่านง่าย และเข้าใจง่ายค่ะ เรื่องเดียวกัน การออกแบบสื่ออาจไม่เหมือนกัน โดยต้องคำนึงถึงความแตกต่างกัน ตามระดับการรับรู้ของบุคคลแต่ละกลุ่ม ดังนั้น การออกแบบสื่อต้องให้เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายเสมอ สื่อสารอย่างไรให้เข้าใจง่าย ทำอย่างไรให้การออกแบบสื่อเข้าใจง่าย และเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายแต่ละกลุ่ม ต้องคำนึงถึงสองเรื่องใหญ่ๆ ดังนี้ค่ะ การออกแบบที่ดีต้องคำนึงถึงพื้นฐาน เลือกแบบของตัวอักษรให้เหมาะสม เลือกขนาดของตัวอักษรให้เหมาะสม เลือกสีของตัวอักษรและพื้นหลังให้เหมาะสม กำหนดรูปแบบการจัดวาง เลือกภาษาให้เหมาะสม การออกแบบที่ดีต้องสร้างสรรค์คุณค่านำเสนอข้อมูลความจริง กำหนดความพอเพียง เช่น จำนวนครั้ง ความถี่ในการให้ข้อมูล มีจุดเน้นดึงดูดให้เกิดความประทับใจ สร้างคุณค่าของสิ่งที่นำเสนอ สรุปแล้ว การออกแบบสื่อข้อมูลสุขภาพที่ดีและเหมาะสม จะสามารถดึงคนให้ได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง และมีสุขภาพที่ดีได้ หากทำได้จะเหมือนเป็นการเปิดประตูบานแรกที่จะนำไปสู่การเกิดทักษะต่างๆ เพื่อสร้างเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพที่ดีของประชาชนได้ค่ะ How การสร้างเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพทำอย่างไร หลังจากที่เราเข้าใจแล้วว่าการสร้างเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพคืออะไร และทำไมต้องทำ ก็มาถึงขั้นตอนที่ว่าทำอย่างไรการสร้างเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพให้กับกลุ่มเป้าหมายจึงจะสำเร็จ การที่คนเราจะมีความรอบรู้ด้านสุขภาพได้นั้น มาจากส่วนผสมของสองสิ่งนี้ค่ะ ทักษะส่วนบุคคล นโยบายสิ่งแวดล้อม โดยบทเรียนต่อจากนี้ไป เราจะเน้นการเสริมสร้างความสามารถ ทักษะส่วนบุคคลก่อนนะคะ อย่างน้อยเป็นการพัฒนาความรอบรู้ด้านสุขภาพ ที่ทุกคนสามารถทำได้ด้วยตัวเอง ส่วนการพัฒนาสิ่งแวดล้อมเพื่อให้เอื้อต่อการสร้างเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพ เป็นเรื่องของนโยบาย และต้องอาศัยความร่วมมือของบุคคลในแต่ละพื้นที่ที่จะพัฒนาต่อไปค่ะ สำหรับวิธีการสร้างเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพนั้น ทุกคนจำเป็นต้องมีพัฒนาการสามขั้นด้วยกัน หนึ่ง ขั้นต้น หรือที่เรียกว่าขั้นพื้นฐาน อย่างน้อยจะต้องฟัง พูด อ่าน เขียน เข้าใจ สอง ขั้นกลาง หรือที่เรียกว่าขั้นปฏิสัมพันธ์ เป็นเรื่องของการคิด วิเคราะห์ แยกแยะ และสามารถสื่อสารหรือปฏิสัมพันธ์กับบุคคลที่เกี่ยวข้องด้วยวิธีการต่างๆได้ สาม ขั้นสูง หรือที่เรียกว่าขั้นวิจารณญาณ โดยสามารถเปรียบเทียบและเลือกใช้ข้อมูลหรือบริการด้านสุขภาพอย่างเหมาะสมได้ และต้องออกแบบโครงการหรือแผนงานผ่าน ห้า ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ศึกษาข้อมูลเชิงลึก โดยชุดข้อมูลได้จาก การสนทนากลุ่ม การสัมภาษณ์เชิงลึก การใช้ข้อมูลจากกลุ่มสังคมออนไลน์ ซึ่งแต่ละกลุ่มเป้าหมายจะใช้วิธีไม่เหมือนกันค่ะ สอง เตรียมทีมงาน จัดเตรียมทีม แบ่งบทบาทหน้าที่ ทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ต่างๆ สาม ออกแบบกระบวนการ สร้างกรอบแนวคิด นำห้าทักษะมาใช้ เข้าถึง เข้าใจ ไต่ถาม ตัดสินใจ และนำไปใช้ นำหลักการแนวคิดของทฤษฎีทางพฤติกรรมศาสตร์ มาสร้างกรอบแนวคิดที่ถูกต้อง เลือกใช้กลวิธีและกิจกรรมให้ครอบคลุมความสามารถและทักษะของบุคคล และนโยบายสิ่งแวดล้อม สี่ ดำเนินการ จัดกิจกรรมเพื่อพัฒนา ห้า ทักษะ เข้าถึง เข้าใจ ไต่ถาม ตัดสินใจ และนำไปใช้ กับกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพค่ะ ห้า การประเมินผล สามารถทำได้ทั้งในระหว่างดำเนินการ และหลังสิ้นสุดโครงการ ซึ่งจะเน้นการประเมินด้านทักษะ ไม่ใช่การวัดความรู้